Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผม โอเคครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะฮะเราจะมา วันนี้นะครับผมมันมีโอกาส rate up เข้ามานะครับผมสำหรับตู้ไอ้ตรงเนี้ยนะฮะตู้เสบียงรูนตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะ rate up ขึ้นมาเป็น 70% เลยนะฮะแล้วก็มันเพิ่มมาเป็น 50 ครั้งนะครับผมก็ตอนนี้ผมเหลืออยู่อีกประมาณ 24 ครั้งนะฮะเราก็จะมาเปิดกันดูนะครับผมว่า rate up 70% ตรงนี้นะฮะมันจะดวงดีจริงหรือเปล่ามันจะเพิ่มโอกาส 70% จริงหรือเปล่านะอันนี้คือแบบ GM มาหลอกให้เรากดหรือเปล่านะสำหรับใครที่คิดจะกดหรือยังไม่ได้กดนะมาดูช่องลุงยุทธได้นะครับผมว่าควรค่าจะกดหรือเปล่านะครับผมสำหรับ ตู้เสบียงรูนตรงนี้นะครับผมสำหรับใครที่ดองตั๋วไว้เยอะๆนะครับผมก็มาดูก่อนนะครับผมว่าเผื่อจะได้เป็นแนวทางนะครับผมว่าเอาดีป่ะเอาดีป่ะวันนี้อะไรแบบนี้นะครับผมคือตอนนี้ลุงยุทธนะฮะอยากได้คมแฝกนะเป็นเลเวล4นะเพราะว่าเลเวล4นะฮะมันจะเพิ่ม damage cri นะครับผมทั้งหมด 8% เลยนะโอ้โหมันจะเพิ่มขึ้นทั้งทีมด้วยนะมันก็จะทำให้พลังเราดีดขึ้นไปอีกนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองดูกันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะทุกคนโอ้โห เอาละครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องไปหาตั๋วนะครับผมตั๋วที่เราจะต้องเอานะตอนนี้มันมีอยู่ตรงนี้นะฮะ คือแพ็คตรงนี้นะมันจะได้45ใบนะถ้าเกิด3ครั้งเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ100กว่าใบนะฮะแล้วตรงนี้ก็อีก3ครั้งนะครั้งละ25ใบนะเดี๋ยวเรา ไปลองดูกันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเปิดก่อนนะ1ทีนะครับผม45ใบก็มาแล้วเราได้หินปลุกตื่นมาด้วยนะครับผมแล้วก็ได้หีบเลือกมาด้วยนะฮะไปต่อครับผมอ่ะไม่ต้องลุ้นอะไรนะคือเรามาซื้อนะครับผมทุกคนเรามาซื้อนะแพ็คตรงนี้นะครับผมไปต่อฮะป๊าบก็ให้โอ้โหมาอีก25ใบทุกคน ไปฮะโอ้โหมานะเราได้ไอ้นี่ด้วยนะหีบอะไรนะหีบอัพขั้นนะครับผมแผ่นสลักนะครับไปต่อฮะโอ้โห เดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อการ์ดหีบรางวัลนะครับก็ไม่ได้เสียหายเท่าไหร่นะ35นะครับผม35 THB นะทุกคนโอ้โห35 THB นะครับโอเคก็ถึงเวลาแล้วนะเดี๋ยวเราเดินวนเวียนอยู่แถวนี้ก่อนสักนิดนึงนะสักนิดนึงนะ ไป มันอยู่ตรงตู้ตรงนี้นะครับผมสถานี supply ตรงนี้คือจะเรียกว่าสถานีดูดเงินก็ไม่ได้แปลกอะไรนะเขาเรียกว่าสถานีดูดเงินก็ได้นะฮะเอาละครับผมตอนนี้เราก็มีตั๋วเสบียงรูนอยู่นะครับผม211ใบไปเราไปเปิดกันนะ211ใบนะเราก็เลือกไอ้ตรงนี้นะครับผม เราเลือกตรงดาบคมแฝกนะเพราะว่าเราจะทำดาบคมแฝกเลเวล4นะครับผมไปครับผมกดปั๊บไปใบทองมาโอ้โหใบทองไม่มานะครับผมแต่มันเป็นใบม่วงอมตะมาเฉยเลยทุกคน <laughs> ใบม่วงอมตะมาเฉยเลยมาได้ยังไงครับเนี่ยไปต่อครับปั๊บนี่เราเลือกคมแฝกนะ โอ้คมแฝกฮีโร่มาครับผมแล้วก็เป็นใบม่วงนะใบม่วง2ชิ้นเอ้ยใบม่วง1ชิ้นแล้วใบฟ้า2ชิ้นโอ้โหใบทองไม่ออกทุกคน ไปต่อปั๊บใบทองมาอึ๊บ ใบทองก็ไม่มาครับผมโอ้โหก็ใบทองไม่ออกมีแต่ใบสีฟ้าครับผมไปต่อครับปั๊บใบทองมาโอ้โห อย่างเกลือเลยนะครับผมใบทองไม่ออกอีกแล้วนะเป็นใบสีฟ้าบิดเบี้ยวนะครับผมแต่ได้แผ่นสลักคมแฝกมานะฮะแล้วก็แผ่นสลักคมแฝกบุกลุกนะอ๋อนี่ไงโอ้โหได้สีม่วงมาปั๊บตอนนี้ ไม่ออกอีกแล้วครับผมไปต่อนะ อีก151ใบโอ้โหอย่างเกลือทุกคน เกลือจัดเกลือจริงโอ้โหใบทองแต่เป็นใบนิรันดร์นะก็ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดเป็นสีทองมันก็ดีหมดนะทุกคน <laughs> โอเคปราบก็ให้โอ้โหอย่างเกลือนะรอบนี้นะเกลือจัดเลยไปต่อฮะป๊าบ rate up เหรอ <laughs> มาแล้วครับผมนิรันดร์ทั่วไปนะตอนนี้มีอยู่2นะครับผมได้เพิ่มมาอีกหนึ่งป๊าบป๊าบ อย่างเกลือเลยนะอย่างเกลือเลย200ใบเกลือจะจัดเลยทุกคนไปทีละใบดูสิ ลองทีละใบ <laughs> ขนาดใบเดียวนี่ยังขนาดนี้เลยนะครับผม <laughs> ไปต่อครับ100ใบสุดท้ายปั๊บโอ้โหแผ่นสลักอมตะทนทานครับผมแล้วก็มีแผ่นสลักบิดเบี้ยวมาด้วยนะโอเคโอเคไปเราก็จะได้ไปอัพกันยาวๆนะปั๊บก็ให้บิดเบี้ยวพลังมานะครับผมสีฟ้านะครับผมไปต่อฮะอีก90ใบครับผม ปั๊บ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 คมแฝกฮีโร่มาครับผมโอเคก็ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่ฮะไปต่อปั๊บ คมแฝกกับนิรันดร์มาครับผมแต่ก็ ไร้ซึ่งสีทองที่เป็นการ์ดนะครับผมสีทองที่เป็นการ์ดเพิ่งได้ชิ้นเดียวเองครับโอ้โหอะไรมันจะเกลือขนาดนี้ครับผมสำหรับใครที่คิดจะเปิดก็คิดดีๆนะครับผมว่าต้องดองไว้สักประมาณ500ใบนะโอ้มาแล้วอมตะสารพัดครับผมก็ยังดีนะที่เป็นสีดองนะครับผมมี1ชิ้นครับผมไปต่อ ปั๊บ อมตะอาวุธนะครับผมพระเจ้าโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยไปต่อปั๊บ รอบนี้อย่างเกลือเลยโอ้โหน้ำตาจะไหลกดไปเท่าไหร่เนี่ยกดแพ็คไปเท่าไหร่ท่านผู้ชมเมื่อกี้โอ้โห น้ำตาจะไหลจริงๆนะครับเนี่ยไปต่อ ปั๊บ ปั๊บ ไม่ส่งท้ายด้วยไม่ส่งท้ายด้วยโอ้โห มา ปุ๊บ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 ปั๊บโอ้โห ไม่มาฮะไม่มาครับผมมีแต่บิดเบี้ยวกับคมแฝกกับนิรันดร์มาครบครับผมโอเค ไปก็ถือว่า เกลือจัดเลยนะเกลือจัดเลยบอกตรงว่ามันเกลือจริงๆนะ <laughs> ท่านผู้ชมถ้าเกิดจะเปิดก็ คิดดีๆนะครับผมคิดไตร่ตรองดีๆหรือคิดที่จะซื้อแพ็คมันเนี่ยผมว่านะถ้าไม่ไอ้นี่เท่าไหร่ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะอย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะไม่แนะนำให้ทำตามด้วยนะครับผมทุกคนครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะไปเราไปดูกันหน่อยว่า ดาบคมแฝกเราเป็นไปได้ไหมที่จะขึ้นเป็น เลเวล4นะตรงนี้ โอเคเราไปอัพกันครับป๊าบเข้าไปโอ้โหขาดอีก3อันนะขาดอีก3อันตรงนี้นะครับผมมาดูอันนี้สิ มาดูอันนี้สิอันนี้ได้ไหมมา ป๊าบอันนี้ขาดอีก6อันครับผมอันนี้ผมขาดอีก6อันนะ2ช่องนะครับผม ถ้าเกิดตรงนี้เราขึ้นเป็นเลข3ได้เนี่ยไอเนี่ยใบเนี้ยขึ้นเป็นเลข3ได้นะ ทุกอันเลยนะในรอบที่เป็นรอบดาบตรงนี้นะขึ้นมาเป็น3ได้เนี่ยเราก็จะอัพเป็นเลเวล4ได้นะแต่ของมันเนี่ยค่อนข้างหายากเลยนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะเอาอันนี้เต็มอันนี้เต็มโอ้อันนี้เต็มแม้ครับทุกคนโอ้โหอันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้ว อันนี้ได้แล้วฮะ ก็เราก็จะขาดแค่ คมแฝกต่อสู้นะฮะคมแฝกต่อสู้นะครับผมก็ขาดอีก6ชิ้นนะครับผมคมแฝกต่อสู้ขาด6ชิ้นแล้วก็เป็นคมแฝกอาวุธขาด3ชิ้นนะโอ้โหก็ค่อนข้างใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยถือว่า จะบอกว่าใช้ได้ก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันอัพขึ้นเลเวล4ไม่ได้ทุกคนแล้วก็ต้องตามหากันต่อไปนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันหน่อยก็แล้วกันอ่ะเดี๋ยวไปดูยังอัพไม่ได้นะยังอัพไม่ได้คือจะอัพตรงล่างมันก็อัพพวกไอ้เม็ดล่างๆเนี่ยที่ขึ้นลูกศรสีเขียวเนี่ยมันก็ยังแบบ เอาไว้อัพทีเดียวดีกว่าเราอัพพวกใบใหญ่ไปก่อนก็ได้เนี่ยอัพไปก่อนป๊าบนี่729ขึ้นมาอย่างเยอะ <laughs> 729โอเค โอเคไปผมจะอัพใบใหญ่ก่อนนะครับผมใบเล็กเดี๋ยวไปอัพทีเดียวก็ได้นะครับนี่ขึ้นมา 2,800 ฮะ ขึ้นมา 2,800 ครับผมโอ้โหเรามาดูอันตรงนี้กันหน่อยกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวปั๊บอ้าวอันนี้อัพได้มี2ใบปั๊บเขาให้1ปั๊บเขาให้2เอาละครับผมขึ้นมา 28,000 นะพลังนะโอ้ my god ขึ้นเยอะอยู่นะเนี่ยขึ้นมา 28,000 เลยขึ้นเป็นเลข3แล้วครับก็ขาดอันนี้อุ้ยเดี๋ยวเราจะอัพได้อีกเยอะเลยนะทุกคนโอ้โหไปพัฒนาตรงนี้กันหน่อยนี่เนี่ยขึ้นมาอีก1นะครับผม ไปแผ่นใหญ่หมดแล้วตรงนี้น่าจะตันแล้วหรือเปล่าครับยังไม่ตันนะโอ้โหยังเหลือหลายช่องเลยนะเลเวล4ก็จริงนะแต่เรายังอัพได้อีก1 2 3 4ช่องนะทุกคนอัพได้อีก4ช่องนะฮะโอ้โหมาด่วนนี้หน่อยอัพไปอีกครับป๊าบ1ช่องใช้2ใบนะสำหรับเลเวล4นะทุกคนโอเคครับไปฮะป๊าบนี่อันนี้ใช้4อันนะครับผม4ฝานะฮะเรียบร้อยครับผมทุกคนครับก็ บอกได้คำเดียวว่าเกลือเหมือนเดิมนะ <laughs> สำหรับใครที่จะมาเปิดก็คิดดีๆนะครับผมแต่ใครที่อยากจะพลังเยอะๆก็จัดเลยนะครับผมแต่ผมแนะนำให้ดองไว้ดีกว่านะดองการ์ดไว้แล้วก็รอ rate มันอัพแบบนี้นะครับผมน่าจะมีเดือนเว้นเดือนหรือทุกเดือนก็ลองรอดูกันต่อไปนะครับผมน่าจะมีเดือนเว้นเดือนแหละผมดูและผมมองแล้วนะครับผมทุกคนครับโอเคครับผมก็วันนี้ก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับเสบียงรูนโอกาสอัพนะครับผมก็ได้แค่นี้ครับเหมาทุกแพ็คก็ได้แค่นี้ครับ <laughs> โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย